ครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนา เป็นชาวล้านนาโดยกำเนิด อาศัยอยู่บ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เกิดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2421 ซึ่งนับถึงปีนี้ได้ 147 ปีแห่งชาตกาล ครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่ชาวจังหวัดลำพูนและชาวล้านนาให้ความเคารพนับถือ โดยความเลื่อมใสศรัทธา และระลึกถึงพระคุณของครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่ได้เป็นผู้นำพุทธศาสนิกชน ในการอุดหนุนค้ำจุนและบำรุงพระพุทธศาสนาในล้านนาให้มั่นคงมาตราบเท่าทุกวันนี้ ซึ่งหลังจากที่ท่านได้มรณภาพและจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพณวัดจามเทวีอำเภอเมืองลำพูนแล้ว ได้จัดสร้างสถูปหรือกู่อัฐท่านไว้ณวัดจามเทวี เพื่อเป็นที่สักการะบูชาแก่ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา และมีประเพณีดำหัวกู่ครูบาศรีวิชัย มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีรำลึกถึงพระคุณของท่าน และเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้มั่นคงสืบต่อไป เช่นเดียวกับกิจกรรมธรรมยาตราเดินเทศสันถี ตามวิถีครูบาสู่บุคคลสำคัญของโลก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ศรัทธาสาธุชน ทั่วทั้งจังหวัดลำพูนและจังหวัดใกล้เคียง ได้แสดงพลังศรัทธาอย่างล้นหลาม โดยมีการจัดริ้วขบวนอย่างสวยงาม เดินธรรมยาตราจากวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ถึงวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร จังหวัดลำพูน ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 1-11 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา รวมทั้งสิ้น 11 วัน ทั้งนี้เพื่อสร้างการรับรู้เรื่องของการนำเสนอครูบาศรีวิชัย สู่บุคคลสำคัญของโลกให้แก่ประชาชนในจังหวัดลำพูนและจังหวัดใกล้เคียงได้รับรู้ อีกทั้งยังเป็นการร่วมแรงศรัทธาเพื่อปฏิบัติตามแนววิถีครูบาของครูบาเจ้าศรีวิชัย นอกจากนั้นแล้วตลอดทั้ง 11 วันศรัทธาสาธุชนในแต่ละอำเภอได้ร่วมกิจกรรมด้วยพลังศรัทธาทุกเส้นทางที่ขบวนธรรมยาตราเคลื่อนผ่าน และยังร่วมทำวัดสวดมนต์สวดบารมี 30 ทัศอย่างพร้อมเพรียงทุกวัด ซึ่งบทสวดบารมี 30 ทัศเป็นบทสวดที่ครูบาศรีวิชัยสวดเป็นประจำเพื่อป้องกันพยันตรายทั้งปวง ทั้งหมดนี้คือพลังศรัทธาของชาวล้านนาที่มีต่อครูบาศรีวิชัยมาอย่างยาวนาน ครูบาศรีวิชัยจึงนับเป็นแบบอย่างของพระพัฒนาที่สร้างคุณูปการต่อล้านนาไทยเป็นอย่างมาก แม้วันนี้ครูบาศรีวิชัยจะมรณภาพมานานแล้ว ทว่าชื่อเสียงของท่านยังคงอยู่ในศรัทธาของชาวลำพูนและชาวจังหวัดใกล้เคียงอย่างไม่เสื่อมคลาย